ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยังคงความเป็นอมตะอยู่ต่อไป หลังจากที่ตีเสมอโรม่าได้ในนาทีที่ เจ็ด ของช่วงทดเวลาบาดเจ็บในเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ สอง ครับ ในเกมแรกเลเวอร์คูเซ่นเอาชนะไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ ดังนั้นทางรอดเดียวของทีมหมาป่าก็คือต้องชนะด้วยสกอร์ที่ห่างเกิน สอง ประตู หรืออย่างน้อยก็เอาแค่ สองศูนย์ แล้วค่อยไปยืดอายุเอาในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ โรม่าขึ้นนำไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์จากจุดโทษทั้งสองลูกครับ แต่ว่าผู้รักษาประตูของโรม่าก็พลาดท่านะครับ ทำบอลเข้าประตูตัวเองไป สกอร์ก็เลยกลายเป็น สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอนะครับที่ทำให้เลเวอร์คูเซ่นได้เข้าชิงครับ แต่ว่าชาบีอลอนโซนะครับโค้ชของเลเวอร์คูเซ่นเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าเลเวอร์คูเซ่นต้องการสถิติไร้พ่ายครับ ดังนั้นในช่วงทดเวลาเจ็บโรม่าก็เลยต้องเจ็บยิ่งกว่าครับนาทีที่ เก้าสิบ บวก เจ็ด นะครับ โยซิฟ สตานิช ซึ่งเป็นกองหลังแท้ๆ ก็ยังอุตส่าห์ขึ้นไปยิงอย่างเหนือชั้น ให้สกอร์กลายเป็น สอง ประตูต่อ สอง ครับ เลเวอร์คูเซ่นก็ยังคงไร้พ่ายเป็นเกมที่ สี่สิบเก้า ซึ่งเป็นชัยชนะถึง สี่สิบ นัดนะครับ และเป็นการทำลายสถิติไร้พ่าย สี่สิบแปด เกมของเบนฟิก้า ในยุครุ่งเรืองของยูเซบิโอนะครับ ที่เคยทำไว้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้าการทำสถิติใหม่ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือลูกทีมของอลอนโซทำไมถึงเล่นได้บ้าดีเดือดขนาดนั้น พวกเขาพร้อมใจกันไม่ยอมตาย หมด เก้าสิบ นาทีแล้วก็ยังเล่นไม่เลิกครับ และมีถึง สิบห้า เกมที่ยิงได้หลังจากนาทีที่ เก้าสิบ ไปแล้ว และในจำนวนนั้นก็มีถึง สิบเอ็ด เกมที่เรียกได้ว่าโกงความตายหรือเกือบหลับแต่กลับมาได้ ก็คือเกมตีเสมอบาเยิร์นมิวนิก สองสอง นาทีที่ เก้าสิบ บวก สี่ ตีเสมอคาราบัก สองสอง นาที เก้าสิบ บวก สอง ชนะเอาส์บวก หนึ่งศูนย์ นาทีที่ เก้าสิบ บวก สี่ ชนะไลป์ซิก สามสอง นาทีที่ เก้าสิบ บวก หนึ่ง ชนะสตุ๊ตการ์ด สามสอง นาทีที่ เก้าสิบ บวก หนึ่ง เสมอคาราบัก สองสอง นาทีที่ เก้าสิบ บวก สอง ชนะคาราบัก สามสอง นาทีที่ เก้าสิบ บวก สาม และ เก้าสิบ บวก แปด ครับชนะฮอฟเฟนไฮม์ สองหนึ่ง นาทีที่ เก้าสิบ บวก หนึ่ง ตีเสมอดอร์ทมุนด์ หนึ่งหนึ่ง นาทีที่ เก้าสิบ บวก เจ็ด ตีเสมอสตุ๊ตการ์ด สองสอง นาทีที่ เก้าสิบ บวก เจ็ด และล่าสุดก็คือตีเสมอโรม่า สองสอง นาทีที่ เก้าสิบ บวก เจ็ด ครับ คำจำกัดความอันน่าภาคภูมิใจของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้ก็น่าจะเป็นบอกโลกว่าข้าตายยาก ซึ่งตรงกันข้ามกับหลายสโมสรที่ยิ่งใหญ่นะครับ แต่ว่าเล่นกันแบบไม่มีใจเหมือนจะบอกโลกว่าข้าอยากตายซะให้ได้ครับ